เนี่ยนะครับรถคันเท่าบ้านเนี่ยมันจะกลับยังไงดูทอยครับดูซอยดูคำครับเนี่ยเนี่ยเป็นแบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวพอไปใกล้ก็มีปัญหาอันเนี่ยมันจะเ,เข้ายัางไงเนี่ยแล้วก็โยนแตกเองแล้วก็มาหาว่าผมทำแล้วก็โยนแตกเองก็ชอบมาหาว่าผมทำ าเจกับระวังระวังนะอย่าให้โดนกระถางเขาอีกนะข้าเลยไม่ตายเลยเลยคนจะเข้ามาทำอะไรก็ไม่ได้เมื่อกวานก็ขวานไม่ได้บ้านตัวเองร่าจให้สวยได้้า ยานี้ยนี้เข้าครับอันนี้คือที่เล่งที่สีเกียร์มันไม่เข้าหรือว่าไงอ๋อรถเก่าแล้วรถเก่าแล้วจะเล่งดังเลยหาจะฆ่าเขาเอใไปเต้นอันนี้ป้าผมถามจริงเนี่ยอย่างเงี้ยจะเอาเข้าบ้านได้ยังไงครับเนี่ยอะเนี่ยรถคันเข้าบ้านเนี่ยถ้าป้ามาตั้งอย่างเงี้ยมันจะเอาเข้าบ้านได้ยังไงครับเนี่ยอ่ะเนี่ยจะเข้าไงทางน้นรถเขาจะจอดเดี๋ยวก็มีรถแดงอีก ตาไม่อยู่ครับอ้าวอ้าวอ้าวถูทำไปทั่วอ้าวอ้าวอาว<อ>มันรังแกคนแก่ได้มันรันงแกะอะไรป้านี่มันถนนตายไปเลยนี่มันถนนน,นี่เราจะกลับยังไง เขาจะเข้าบ้านเนี่ยเขาจะเข้ายัางไงรถไม่เคยเห็นก็เอามาจอดอา้าวหาหมดแล้วสมองสมอง้าออกมาหน่อยเดี๋ยวเขาเดินหน้าไม่ได้ นนัตรวจมลแล้วมันเข้าได้ปะล่ารถคันเขา,า,าบ้านป้าก็าใช้สมองไอคันีฟ้าวทาไะต้องไปเอาคันนี้มาจากไหนกก็คันนี้ก็รถเขาจะดูชื่อในเล่มปะล่ะอันเนี้ยเนี้ยเน,น,น,นก็เป็นถ้ายอย่างเงี้ยมัน,มน,น,มนย่ัยงไงมันก็ไม่พ้นพนคือถ้าป้าเอาแอบเข้าไปเหมือนเดิมที่วางเนี่ยยังไงมันก็พ้นต้องทำความสะอา กอยไม่แกะทุกรอบะทำไมไม่เอาคันนั้นอะมามามาจอดอะอ่าเดี๋ยวลองหอยรถเบนซ์ดูอ่าเอาที่ป้าสบายใจแล้วก็เลื่อนให้แล้วไม่ใช่ไม่เลื่อนไอ้คันนั้นเคยเข้าคันนี้ทำไมไม่เข้าอ่ะอ่าเดี๋ยวจะกลับรถเบนซ์ให้ดูเดี๋ยวถ่ายวีดีโอให้ดูเลยทีเดียวเนี่ยครับ อันนี้คือทุบแตกเองหมดเลยนะไม่มีใครโดนนะครับมีหลักฐานในคลิปนะครับทุบแตกเองเมื่อกี้เขาบอกว่ากลับรถไม่ได้ว่ากลับรถได้ก็เลยเอามากลับให้เขาดูเนี่ยรถมาเข้าบ้านไม่ได้เนี่ยมีบ้านแต่ว่ารถเข้าบ้านไม่ได้คือไม่โงช่ไหมขัแก่นไหไข่ขังแก่ถือว่ามีพักผวกมากใช่ไหมต้งรวนมาทีไรก็ลุมทุกตีเลย ตำรวจเขามาเนี่ยคุณคุณดูเนี่ยคุณเอากระถางต้นไม้มาตั้งเนี่ยผมบอกแล้วถ้ามีโฉนดอ่เดี๋ยวผมต่อยืดเป็นรั้วมาให้เลยไม่เสียตังค์ดูเขาก็งงกันทั้งซอยเนี่ยดูรถก็เข้าบ้านไม่ได้ก็อันไหนเข้าได้ก็เข้าไปสิมาจอดกลางถนนน่ะ ก็มันเข้าไม่ได้อะก็มันขวาไอ้ดินเข้าบ้านลูเข้าบ้านพระบ้านใไทยกหน่ารักมีเป็นพิษใสเหมือนคุณน่ะอย่างี้ก็น่ารักสิครับชวนคนอื่นกินหมูกระทะชวนกินอะไรดูแล้วน่ารักเยทำไมจะเข้าไม่ได้ก็เข้าไปสิไอ้คันนี้ก็เข้าตรงนี้เคยเข้าได้นะแล้วก็แกล้งมาชนอีกทีหนึ่งไปอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งไปกินข้าวนี่ไป ถ่า,รายรึเล่าพ่อพ่ขอขอความคิดเห็นอะไรหนูหรือป่ามันเป็นท้องพ่อกับปากข้อรึเปล่าวะคือ,พ,อ,นนอ,อพ่อไม่กินหนูไม่อิ่มเหรอพ่อไม่กินหนูไม่อิ่มรือว่าไงก็ป้านี่แหละเป็นคนทําแตกเองเนี่ยครับแล้วกระถางต้ไนไม้เนี่ยถ้าป้าไม่ได้เอามาตั้งเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันก็จะไม่มีใบไม้รั่วป้าก็จะกวาดเมื่อไหร่ก็กวาดได้ทีนี้พอป้ามาตั้งเนี่ยมันก็ลบไปพูดจังูกที่เกฟังแล้วป้าก็ทําแบบนี้ตลอดอะทุบแตกแล้วเดี๋ยวก็มาหาว่าผมโยนแตกบ้างหลายอะไรม่หมมันทงแตกก็แบบก่อนเนี่ยโยนเข้าไปในบ้าน่มาตัวไหนรู้มันทำไม่รู้อะครับแล้วป้าก็เมื่อกี้เห็นคาคาตาเนี่ยเอามาทุบใส่รถโป้งโป้งโ่ป้งอะรถดีๆก็มาทุบบ้าจริงๆ ใยวันหลังตำรวจมาจะได้ให้ดูจะจรเลยเนี่ย,เ,เ,ดเ,ยเดี๋ยวเกิดแกโทรกลับมาเฉยจะถ่ายวีดีโอให้มันเสร็จก่อนครับแก,บกนนอาดูจะถอยยังไงเข้าบ้านนะผมไม่เดกเ<ด>นี่ยแล้วก็มาวางไว้ทําแตกเองแล้วก็มาวางไว้นะครับแล้วรถที่ไหนมันจะถอยเข้าบ้านได้คือมีบ้านมีรถแต่ว่าไม่สามารถจะถอยรถเข้าบ้านได้ครับ ป้าๆเดินระวังนะเนี่ยครับแล้วก็มาวางดักกันหาว่ะะาแกล้งคนเนี่ยดู<ม>ใครแกล้งเ่ยดูไปเที่ย,ม,ยมินทาบ้านาน,น้นบ้านนี้ว่าแหวะอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยซุบซิบซุบซิบกันไม่ได้ซุบซิบเลย <c oughs> เขาพูดกันเสียงดงังเขาเอือมป้าทั้งซอย เบเลผาไม่มีใครยผมังไม่เคยจะแตะตัวไม่เคยจะโดนไม่เคยจะอะไรเลย,ยได้ก็ถอยสิถอยไม่ได้ก็เลื่อนถอยมันถอยได้แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ใช่ว่าจะถอยข้าตักใส่ปากทุกวันวันละเป็นไม่รู้กี่คํามันยังหล่นปากเลยสบา้มาว่าปองแก้ไหลมันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวป้าปถ้าป้าถ้าป้าอยู่ก่อน<ร>ป้าคา้ายาบ้ามันก็ผิกดกฎหมายมเหมือนกัน,อ,กนกอ,อันนี้คือป้าอยู่มาก่อนแล้วเนี่ยมันก็ทําแบบนี้มันก็ผิกดกฎหมายเหมือนกันเนี่ยทุปบรถเ็าปูป่ปาปูป่ปามันผิกดกฎหมายเขาก็ไปทางนี้แล้วก็ถอยเข้าได้ไม่เห็นมันจะยากเลยนีพูดถึงเข้าทางนี้ดิ นี่ครับเขาเรียกสิทธิขั้นพื้นฐานเลยเนี่ยครับเนี่มันเป็นแนวถนนถนนเนี่ยมาวางอย่างนี้มันวางไม่ได้มันเป็นการใช้สิทธิ์เกินส่วน,นผม <ไป S 1> จอดรถหน้าบ้านกันอย่างนี้ยมันก็เป็นการใช้สิทธิเกินส่วนแต่ว่าไไเขาก็เลื่อนรถกันเนี่ยครับแล้วทุบแตกนะเป็นหลักฐานนะทุบเองแตกเองทุบก,กับรถชาวบ้านอีก ทุบเองนะครับนีทุบเองแล oneself, mm ้วก anyway. ็โรยไว้เองนะดีนะถ่ายไว้เป็นหลักฐานผมจะไปสู Support> ้เขาทำไมผมไม่ได้เกงผมไม่ได้อะไรนะแล้วป้าใช้สิทธิ์อะไระที่จะทำให้เขาไม่สามารถจะเอารถเข้าบ้านอย่างนี้ได้ใช่ไหมแล้วแกใช้สิทธิ์อะไรอย่างี่บ้านฉันน่ะ ผมก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ะลรครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นแนวถนนของหมู่บ้านป้าเนี่ยแนวถนนชัดๆเลยเนี่ยนี่คือถนนป้าเราไปตั้งถนนนูป,ปากซอยดีก็จอดอจก็จอดได้ครับเรียบร้อยครับทะเลาะกันเองแล้วครับสอกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ทะเลาะกันเองครับ แกกรรมเนี่ยจะทตามตามโอ้ยถ้าแก่แล้วเป็นอย่างนี้นะผมเอาแบบเคิร์ดโคเบนเลยป้าเอาลูกซองใส่ปากตัวเองกดตึ้มแบบเคิร์ดโคเบนเลยใป่ะนี่ครับทุกแตกครับทุกเองทุกกระรถชาวบ้านมันจะไม่ชนนี้ยังไง